สวัสดีครับ ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul นะครับช่องทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่น้องใหม่ทาง YouTube นะครับผมวันนี้ก็กลับมาพบกันเวลาเดิมนะครับหนึ่งทุ่มกับการทำนายดวงชะตาราศีประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมวันนี้ก็จะเป็นการทำนายให้กับชาวราศีมังกรนะครับได้แก่ผู้ที่เกิดในวันที่ สิบสี่ มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับผมสวัสดีชาวราศีมังกรทุกท่านด้วยนะครับผมแต่ก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมตอนนี้ช่อง Tarot with Tul ก็มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่น กว่าท่านแล้วนะครับผมอ่ะแล้วเดี๋ยวจะมีการจัดแกะจัดกิจกรรมแจกของรางวัลใหญ่นะครับผมจะเป็นอ่าอันนี้นะครับผมสีส้มนะครับผมจะเป็นลิปสติกนะครับผมลิปสติกยี่ห้อ Hermes นะครับผมอ่าจะเป็นอันนี้นะครับผมทั้งหมดสองรางวัลนะครับผมจะมีการจัดกิจกรรมแจกนะครับในเดือนพฤษภาคมนี่แหละครับผมประมาณช่วงต้นๆหรือว่ากลางๆเดือนนะครับผมเดี๋ยวยังไงฝากติดตามกันด้วยนะครับว่าจะแจกกันในช่วงไหนนะครับยังไงถ้าใครที่ยังไม่ได้ติดตามแฟนเพจก็ฝากด้วยนะครับเพราะว่าผมจะไปจัดกิจกรรมแจกของรางวัลในช่องช่องทางแฟนเพจนะครับผมแล้วก็ในเรื่องของการไลฟ์สดนะครับผมดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามตอนนี้ยังไลฟ์ในช่องทาง Facebook ส่วนตัวนะครับแต่ต่อไปหลังจากที่จัดกิจกรรมแจกเนี่ยหลังจากนั้นก็จะไปไลฟ์สดในช่องทางแฟนเพจนะครับใครที่ยังไม่ติดตามแฟนเพจของผมก็ฝากกันด้วยนะครับผมแล้วก็วันเสาร์นี้เวลาหกโมงเย็นนะครับไลฟ์สดดูดวงฟรีคนละหนึ่งคำถามในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่ผมจะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับใครมีเวลาก็เข้าไปร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนกิจกรรมรายวันนะครับให้ผมทำนายดวงให้ออกอากาศในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปก็สามารถเขียนชื่อคำถามพร้อมบอกผมด้วยนะครับว่ากดติดตามแล้วนะครับแล้วก็อายุด้วยนะครับผมแล้วก็เขียนเอาไว้ได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับเดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามเอาไปทำนายให้ในคลิปพี่อากาศคลิปต่อไปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ผมได้ทำ time stamp เอาไว้ให้นะครับผมแยกออกเป็นช่วงการทำนายดวงการงานการเงินและความรักนะครับผมใครอยากดูในช่วงไหนก็สามารถกดเข้าไปได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็อย่างที่ผมได้เรียนเอาไว้ในคลิปก่อนๆนะครับว่าการทำนายดวงของผมเป็นการทำนายแบบส่วนรวมนะครับแล้วก็เป็นการตั้งจิตของผมเพียงฝ่ายเดียวนะครับดังนั้นแล้วอาจจะตรงกับใครบ้างไม่ตรงบ้างก็ได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอย่าได้นำเอาคำทำนายของผมไปใช้ตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆใดในชีวิตนะครับผมและถ้าหากว่าอยากให้ผมทำนายดวงแบบส่วนตัวให้ก็ติดต่อมาได้เลยทางแอดไลน์หรือทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมอ่าที่ลง หรือช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมหรือในแฟนเพจของผมได้เลยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมกับการทำนายดวงของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับเอาดวงการงานก่อนเลยนะครับผมอขอดวงการงานของชาวราศีมังกรนะครับผมในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการงานของชาวราศีมังกรนะครับผม สำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคม คุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงาน แล้วก็ค่อนข้างจะต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักพอสมควรนะครับผมมีเกณฑ์จะได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นจากงานเก่าของคุณหรือจากงานใหม่ไปเลยก็ตามนะผมแต่การเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนั้นน่ะคุณไม่สามารถจะพึ่งพาใครได้สักเท่าไหร่แล้วผมคุณต้องพึ่งตัวเองเป็นหลัก แล้วก็ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากนะผมแต่ก็เป็นการเหน็ดเหนื่อยที่ดีแล้วผมเพราะเป็นการเริ่มต้นที่ค่อนข้างจะส่งผลดีส่งแรงบวกให้กับงานของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมถ้าคุณทำงานประจำเนี่ยคุณอาจจะได้รับมอบหมายกิจการหรือว่ามอบหมายงานใหม่ๆตำแหน่งใหม่ๆ ให้ก็เป็นไปได้นะผมแต่เป็นตำแหน่งใหม่ๆที่คุณค่อนข้างจะต้องทุ่มเทความสามารถ แล้วก็ต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะครับผมเป็นไพ่ Strength นะผม Strength นี่หมายถึงการพึ่งพาตัวเองนะผมแล้วก็หนึ่งไม้เท้าหมายถึงการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆนะผมไม่จะไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นกับ หน้าที่ใหม่ๆ หรือว่าอะไรต่างๆที่คุณได้รับมอบหมายมาถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมถ้าคุณทำธุรกิจธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอาจจะมีช่องทางใหม่ๆ หรืออาจจะมีลูกค้าใหม่ๆอะไรต่างๆนานาก็ตาม แต่ว่าโดยรวมๆแล้วเนี่ยพึ่งพาใครไม่ค่อยจะได้นะผมต้องพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมากพอสมควรนะครับผมคุณไปขอความช่วยเหลือจากใครเนี่ยเขาก็ไม่ค่อยจะให้ความช่วยเหลือจากคุณกับคุณสักเท่าไหร่นะผมแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยคุณสามารถจะผ่านมันไปได้ด้วยดีนะผมและคุณสามารถที่จะฝ่าฟันกับอุปสรรคหรือว่าอะไรต่างๆนานาที่มันเข้ามาหาคุณ แล้วก็พบความสุขในการทำงานได้มากกว่าเดิมนะครับผมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะผมสิ่งที่คุณเริ่มต้นเอาไว้ในช่วงปลายเดือนเมษายน มันจะประสบความสำเร็จอย่างล้นหลามนะครับผมคุณจะสามารถผ่านมันไปได้อย่างดิบดีเลยนะครับผมด้วยความสามารถของคุณเองล้วนๆเลยนะพึ่งพาใครไม่ได้ก็จริง แต่คุณก็สามารถที่จะทำมันไปได้ด้วยตัวของคุณเองนะครับผมเป็นหนึ่งดาบหมายถึงการฝ่าฟันกับอุปสรรคแล้วก็เป็น Lover หมายถึงคุณจะมีความสุข แล้วก็ผู้ภาคภูมิใจกับผลงานของคุณมากๆนะครับผมเป็นผลงานที่คุณทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรง แล้วก็ทำมาด้วยความสามารถของคุณเองล้วนๆเลยนะครับผมไม่แคร์ใครเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมคุณจะทำด้วยความสามารถแล้วก็สามารถผ่านมันไปได้ แล้วคุณก็จะภาคภูมิใจกับมัน แล้วก็มีความสุขกับการทำงานเอาซะมากๆซะด้วยนะผมไม่จะเป็นงานเก่าหรืองานใหม่ที่คุณได้รับมอบหมายมาก็ตามนะครับผมไม่ว่าคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมช่วงนี้ดวงการงานของชาวราศีมังกรเนี่ยจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ดีนะผมจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีความสุขนะผมและคุณจะรู้สึกรักในอาชีพการงานที่คุณทำมากๆนะผมจนทำให้มันไปเข้าตาผู้หลักผู้ใหญ่นะผมทำให้ผู้ใหญ่จะผลักดันและสนับสนุนคุณเป็นเป็นอย่างมากเลยนะในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะผมไม่ว่าจะเป็นจากเจ้านายถ้าคุณทำงานประจำนะครับผมหรือจากลูกค้าหรือจากคนรอบข้างถ้าคุณทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามนะผมด้วยความสามารถด้วยความทุ่มเทความพยายามของคุณในสิ่งที่คุณได้เริ่มต้นถึงแม้คุณจะไม่ถนัดกับมันก็ตามนะผมแต่คุณสามารถที่จะอ่ายังไงครับผ่าฟันมันไปได้ด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเองนะผมทำให้คนรอบข้างโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะเห็นคุณค่าในความสามารถของคุณ และก็จะให้การส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรอาจจะอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับเดี๋ยวมาดูให้ประกบกันบ้างดีกว่านะครับว่าในเดือนพฤษภาคมในช่วงกลางๆเดือนนี้คุณจะเจออะไรกับการทำงานอีกนะครับผมอขอดวงการงานนะครับผมของชาวราศีมังกรนะครับ ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม จะมีการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะสำคัญเข้ามาในช่วงการกลางเดือนนะผมจะเป็นการตัดสินใจที่ออกได้ทั้งหัวและทั้งก้อยนะผมจะเป็นได้ทั้ง The World และเป็นได้ทั้ง Death เลยนะผมและจะมีการตัดสินใจที่สำคัญมากๆให้คุณต้องตัดสินใจนะผมไม่ว่าจะเป็นการตัดสินใจในเรื่องของการที่คุณจะรับตำแหน่งใหม่รับหน้าที่ใหม่หรือรับอะไรใหม่ๆก็ตามนะผมในช่วงกลางๆเดือนนะแต่การตัดสินใจอันเนี้ยมันเป็นดาบสองคมเลยนะครับผมคุณตัดสินใจถูกก็ดีไปดีคือดีเลยนะผมดีแบบดีประเสริฐเลยนะจะเป็น The World แบบว่าสมบูรณ์แบบสมบูรณ์พร้อมเลยแต่ถ้าคุณตัดสินใจพลาดในช่วงกลางเดือนเนี้ยจะเป็นการตัดสินใจที่ทำให้คุณบอกว่าหนักอกหนักใจแล้วก็เจอกับปัญหาค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเราเตรียมสมองเตรียมร่างกายเตรียมความคิดคุณให้พร้อมเลยนะในช่วงประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญที่อาจจะส่งผลถึงอนาคตการทำงานของคุณเลยนะครับไม่ว่าจะคุณจะทำงานประจำหรือทำธุรกิจส่วนตัวก็ตามและการตัดสินใจเนี่ยน่ามาน่าจะมาจากผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเลยนะครับผมไม่ว่าจะมาจากลูกค้าหรือมาจากเจ้านายก็ตามผมถ้าเป็นลูกค้าเนี่ยอาจจะตัดสินใจแบบอาจจะยื่นข้อเสนออะไรบางอย่างมาให้คุณและทำให้คุณจะต้องคิดพิจารณาให้รอบคอบเลยนะครับตัดสินใจถูกเนี่ยจะส่งผลบวกให้กับกิจการการงานของคุณแบบระดับแบบว่า The World เลยนะแต่ถ้าคุณตัดสินใจพลาดกับงานนี้นะผมอาจจะทำให้คุณกลายเป็น Death ได้เลยนะผมเพราะฉะนั้นแล้วเตรียมสมองเตรียมร่างกายของคุณให้พร้อมนะผมจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้แน่นอนนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผม ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับขอให้คุณตัดสินใจอย่างรอบคอบแล้วก็ขอให้คุณตัดสินใจได้อย่างถูกต้องด้วยนะครับในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวมาดูเกณฑ์การเงินของชาวราศีมังกรกันบ้างดีกว่านะครับว่าเกณฑ์การเงินของคุณจะเป็นยังไงนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับอ่ะขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีมังกร ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม ขอดวงการเงินนะครับของชาวราศีมังกร ในช่วงพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม สำหรับช่วงดวงการเงินของชาวราศีมังกรนะครับผมในช่วงประมาณปลายเดือนเมษายนก่อนที่จะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเนี่ยเกณฑ์การเงินของคุณจัดว่าหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเลยนะครับผมถือว่าเงินเข้าน้อยกว่าเงินออกเลยครับมีภาวะของการฝืดเคืองและในบางคนเนี่ยอาจจะไปโดนทุจริตโดนการโกงโดนของเรื่องของการที่อะไรครับเหมือนกับบางทีลูกหนี้ของคุณอาจจะเบี้ยวหนี้คุณหรือว่าอาจจะโดนเพื่อนฝูงหรือว่าใครเนี่ยหักหลังในเรื่องของทางการเงินก็เป็นไปได้นะผมทำให้คุณเนี่ยเจอกับปัญหาเจอกับภาวะที่จะต้องแบบว่าฝืดเคืองเป็นอันหนักมากเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมถือว่าเป็นช่วงวิกฤตทางการเงินของชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนเมษายนก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมเลยนะครับผมในบางคนเนี่ยอาจจะถึงขั้นแบบว่าแทบจะไม่มีเงินเข้าเลยนะบางวันนี่แทบจะบอกว่าไม่มีตังค์นี่ที่ที่จะไปจับจ่ายใช้สอยหรืออาจจะต้องไปกู้หนี้ยืมสินใครมาเลยก็เป็นไปได้นะผมถือว่าดวงการเงินหนักหนาสาหัสมากพอสมควรเลยนะครับสำหรับชาวราศีมังกรในช่วงปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะครับผมพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมนะผมการเงินของคุณเหมือนจะดีขึ้นเล็กน้อยนะครับผมแต่ก็ยังไม่ค่อยจะดี สักเท่าไหร่นะในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมถือว่ายังมีเกณฑ์ที่จะต้องหมุนเงินหนักหนาสาหัสพอสมควรดึงหน้ามาโปะหลังนะผมเข้ามากออกมากนะแต่ถามว่าดีขึ้นไหมมันดีขึ้นนะมันกระเตื้องขึ้นแต่ยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีตามที่คุณคาดหวังหรือตามที่คุณพอใจสักเท่าไหร่นะผมถือว่ายังอยู่ในช่วงของการที่จะต้องหมุนจะต้องหนักหนาสาหัสแล้วก็เข้ามากก็จริงแต่ก็ยังมีรายจ่ายที่คุณจะต้องหมุนเอาไปโปะจ่ายหรือว่าอาจจะเป็นช่วงที่คุณเจอกับภาวะของหนี้สินหรืออะไรต่างๆนานามาในช่วงปลายเดือนเมษายนทำให้คุณมีภาวะที่เออถึงเงินคุณจะเข้านะแต่คุณก็ต้องหมุนหมุนส่วนหนึ่งเอาไปจ่ายหนี้หรือว่าไปจ่ายในสิ่งที่คุณผิดพลาดมาในช่วงปลายเดือนเมษายนนะครับผมแต่ถามว่าเกณฑ์การเงินกระเตื้องขึ้นไหมกระเตื้องขึ้นพอสมควรนะแต่การเงินของคุณจะไปเริ่มดีขึ้นหรือว่าจะไปเริ่มไหลลื่นขึ้นจริงๆก็เข้าสู่ประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนะครับผมกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยเกณฑ์การเงินของคุณจะเริ่มไหลลื่นได้มากขึ้นนะครับผมจะมีอัศวินนะครับถือเหรียญเข้ามาช่วยเหลือทางการเงินของคุณก็เป็นไปได้นะอาจจะเป็นสถาบันการเงินหรือแม้กระทั่งเพื่อนฝูงญาติพี่น้องอะไรต่างๆหยิบยื่นความช่วยเหลือกับวิกฤตการณ์ทางการเงินที่คุณเจอก็เป็นไปได้เช่นกันนะครับผมเพราะฉะนั้นการเงินของคุณจะมีทิศทางที่ลื่นไหลไปได้มากขึ้นหรืออาจจะมาจากการงานก็เป็นไปได้นะผมเพราะว่าการงานของชาวราศีมังกรเนี่ยจัดไว้อยู่ในทิศทางที่กำลังจะดีไปได้มากขึ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสำหรับในเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะครับผมการงานมาเริ่มลื่นเริ่มไหลการเงินก็อาจจะส่งผลทำให้คุณไหลได้มากขึ้นนะครับผมอาจจะมีเงินจากการทำงานของคุณมาช่วยทำให้เงินทำให้การเงินสถาสภาพการทางการเงินของคุณเนี่ยไปข้างหน้าได้อย่างดีมากขึ้นนะครับผมสำหรับชาวราศีมังกรนะครับเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับผมว่าชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงอีกสำหรับเรื่องการเงินในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผม สำหรับเกณฑ์การเงินของชาวราศีมังกรเป็นสามอัศวินเลยนะครับผมถือว่าจัดว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ดีแต่ก็ไม่ได้แย่นะผมวันไหนเข้าก็เข้าพอสมควรถือว่ามีภาวะที่สภาพคล่องดีมากขึ้นนะครับผมแต่ช่วงไหนที่มีรายจ่ายจุกจิกหรือมีภาวะของการที่จะต้องใช้จ่ายเงินก็ยังมีอยู่นะครับผมจัดว่าดีขึ้นนะแต่ยังไม่ถึงขั้นที่ดีจนถึงขั้นที่อะไรครับถึงขั้นที่โล่งหรือว่าปลดหนี้ปลดสินยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผมแต่ว่ามันก็จะค่อยๆขยับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผมอาจจะมาจากการงานของคุณที่เริ่มลื่นไหลไปได้ดีมากขึ้นแต่อย่างที่บอกนะว่าการตัดสินใจครั้งสำคัญของการงานของคุณนะครับผมอาจจะส่งผลมาถึงการเงินของคุณก็เป็นไปได้นะผมดีก็ดีไปเลยนะผมถ้าพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยโอ้โหก็ย่อยยับเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นรอบคอบนะครับผมคิดตัดสินใจให้ดีแล้วผมเดือนนี้เดือนพฤษภาเนี่ยจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสสำหรับชาวราศีมังกรเหมือนกันนะครับผมแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้นะถึงแม้จะค่อนข้างจะเหนื่อยแล้วก็ทุลักทุเลนิดนึงแต่สุดท้ายแล้วคุณจะผ่านมันไปได้ด้วยความสามารถของชาวราศีมังกรเองนะครับผม ยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับผมช่วงนี้ค่อนข้างจะหนักหนาสาหัสสำหรับชาวราศีมังกรแต่สุดท้ายแล้วด้วยความมุมานะและด้วยความสู้ไม่ถอยของคุณและการตัดสินใจที่เฉียบขาดของคุณจะทำให้คุณผ่านปัญหาอะไรต่างๆไปได้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมอ่ะต่อไปนะผมมาดูดวงความรักของชาวราศีมังกรกันบ้างดีกว่านะครับว่าดวงความรักจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับอ่ะขอดวงความรักของชาวราศีมังกรในเดือนพฤษภาคมนี้ดูนะครับผม ขอดวงความรักนะครับของชาวราศีมังกรนะครับผม สำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยโหคุณน่าจะเจอวิกฤตทั้งการงานการเงินและความรักเลยนะผมความรักก็เหมือนกันนะครับผมจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะเหนื่อยกับการที่จะต้องเจอกับการหึงหวงกันหนักหนาสาหัสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหึงคุณหรือฝั่งคุณหึงเขาก็ตามนะผมทำให้ต่างฝ่ายต่างเหนื่อยนะผมต่างฝ่ายต่างเหนื่อยกับการที่จะต้องมานั่งทะเลาะจะต้องมานั่งมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้พ่อแง่แม่งอนกันหนักหนาสาหัสหึงหวงกันแบบสุดๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหึงเขาหรือฝั่งเขาหึงคุณก็ตามนะผมทำให้คุณมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะเหนื่อยค่อนข้างที่จะอยากพักกับเรื่องของความรักมากพอสมควรเลยนะครับผมเพราะว่าภาวะของการที่ทะเลาะกันเนี่ยน่าจะมาตั้งแต่ปลายเดือนเมษาจนถึงต้นเดือนพฤษภาคมเลยนะครับผมแต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะกระทบมาเพราะว่าเรื่องการงานการเงินของคุณก็เป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นมีเกณฑ์ของการขัดแย้งค่อนข้างจะสูงนะครับผมแล้วก็ต้องเกณฑ์ของการที่จะต้องใช้ความอดทนในจิตใจมากพอสมควรเลยนะครับผมอ่ะถึงแม้จะมีการท้าทะเลาะอะไรกันหนักหนาสาหัสก็ตามผมแต่ต่างฝ่ายต่างก็ยังมีความอดทนอยู่ซึ่งกันและกันนะครับผมจะเป็นตัวสแตงนะครับผมถึงแม้จะมีบางวันจะไม่ไม่ยอมกันเลยนะวันไหนทะเลาะกันนี่ก็ทะเลาะกันแบบโอ้โหแทบจะบ้านแตกนะแต่ว่าคุณหรือว่าคู่ของคุณเนี่ยก็ยังมีความอดทนอดกลั้นที่จะฝ่าฟันมรสุมทั้งเรื่องของการงานการเงินและความรักกันไปได้นะผมทำให้ในเดือนพฤษภาคมเนี่ยจะเป็นช่วงที่คุณเออโอเคมันจะถึงจะห่วงอะไรกันมันก็ไม่ไปไหนกันหรอกเออต่างคนต่างก็อยากจะดูแลซึ่งกันและกันนะวิกฤตทางการงานการเงินที่คุณเจอเนี่ยมันก็หนักหนาสาหัสแล้วนะผมดูแลซึ่งกันและกันดีกว่าอดทนกันได้ยอมกันได้ก็ยอมกันไปดีกว่านะผมจะเป็นช่วงที่คุณจะฟื้นตัวจากการที่เหมือนกับทะเลาะกันทะเลาะกันหนักเรื่องหึงเรื่องห่วงเรื่องการไม่ยอมเอาชนะค้าคานกันแต่สุดท้ายต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับจะถอยให้กันและกันนะครับผมแล้วก็ยอมกันมากขึ้นและสุดท้ายแล้วเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็จะกลับมาดูแลเอาใจใส่กันเป็น King of Pentacles นะครับผมจะดูแลเอาใจใส่ดูแลในเรื่องของความรักความอบอุ่นซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีนะผมแล้วก็ไปลุยกับเรื่องของปัญหาเรื่องของวิกฤตทางการเงินดีกว่านะครับผมเพราะว่าชาวราศีมังกรเนี่ยเจอกับปัญหาเรื่องการเงินก็ว่าหนักแล้วนะผมความรักเนี่ยขอพักยกกันก่อนนะเรื่องหึงเรื่องหวงพักกันไว้ก่อนนะครับผมเอาเวลาไปทุ่มเทแล้วก็ช่วยกันแก้ปัญหาในเรื่องของการงานการเงินจะดีกว่านะอาจจะเป็นสิ่งที่คุณและคู่รักของคุณเนี่ยจะตกลงกันได้นะผมแล้วก็จะใช้น้ำอดน้ำทนแล้วก็ฝ่าฟันกันในเรื่องของอะไรต่างๆที่เข้ามากระทบกับปัญหาชีวิตคู่ของคุณได้นะครับสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมดูไพ่ประกบให้ต่อนะครับว่าชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงอีกสำหรับดวงความรักของคุณในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับผมโอ้ก็จะสงบกันจริงๆนะครับผมอย่างที่บอกนะไพ่ออกมาเป็นตัว Hermit นะครับผมแปลว่าต่างฝ่ายต่างยอมให้กันและกันนะครับผมมีท่าทีของการที่สงบนะแล้วก็วางแผนในเรื่องของอนาคตเฮ้ยอย่าดีกว่าทะเลาะกันในช่วงนี้ไม่มีประโยชน์นะผมไม่มีประโยชน์เอาเวลาไปหาเงินหาทองจะดีกว่านะผมเติมเต็มความรักซึ่งกันและกันนะครับผมจับมือฝ่าฟันวิกฤตกันไปดีกว่านะผมมีความหวานมีความโรแมนติกให้กันและกันเป็นอย่างดีนะค่อนข้างจะดูแลเอาใจใส่กันเป็นอย่างดีนะหลังจากที่อาจจะมีพ่อแง่แม่งอนอาจจะหึงหวงกันอะไรต่างๆนานาบ้างก็ตามผมแต่เพราะว่าคุณไปเจอกับปัญหาอะไรต่างๆที่คุณจะต้องไปโฟกัสและคุณก็ถือว่ายังรักและเอาใจใส่กันแล้วก็ จับมือกันฝ่าฟันกับปัญหาที่จะเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะครับผมอ่ะเกณฑ์ความรักจัดไว้อยู่ในเกณฑ์ดีนะสำหรับชาวราศีมังกรนะครับผมในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมคนโสดนะในช่วงประมาณปลายเดือนเมษาก่อนจะเข้าสู่เดือนพฤษภาคมคุณมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะปิดตัวเองแล้วผมใครเข้ามาก็รู้สึกแบบว่าไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่แล้วผมคุณมีภาวะของการที่อยากจะพักกับเรื่องของความรักนะผมอยากจะอยู่กับตัวของตัวเองซะมากกว่านะเพราะอย่างที่บอกว่าชาวราศีมังกรเนี่ยน่าจะเจอกับปัญหาหรือน่าจะเจอกับอะไรต่างๆค่อนข้างจะมาลุมในชีวิตเยอะทำให้คุณมีภาวะของการที่ไม่อยากจะเอาสมาธิไปเสียกับความรักเลยนะผมก็เลยมีลักษณะของการที่ค่อนข้างจะปิดตัวเองแล้วก็ค่อนข้างจะปล่อยฟรีกับเรื่องของความรักเลยนะครับใครเข้ามาในช่วงปลายเดือนเมษายนเนี่ยคุณจะปัดเป็นเพื่อนเป็นอะไรไปหมดเลยยังไม่ยังมายุ่งกับฉันนะผมยังไม่ต้องมายุ่งกับผมผมยังไม่พร้อมที่จะเปิดตัวเองในตอนนี้นะผมและก็ในเข้าสู่ในช่วงของต้นเดือนพฤษภาคมก็เช่นกันนะครับผมคุณจะมีภาวะของการที่ค่อนข้างจะอยากอยู่คนเดียวนะผมใครเข้ามาก็เหมือนจะขัดหูขัดตาขัดแย้งคุณไปซะหมดนะครับผมไม่ค่อยอยากจะเปิดใจให้ใครเอาซะเลยนะผมค่อนข้างจะเป็นเป็นสแตงเนี่ยหมายถึงว่าไม่ working woman ก็แบบว่าเหมือนกับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยค่อนข้างที่จะทุ่มสมาธิไปกับเรื่องของการทำงานแล้วก็อยากอยู่คนเดียวเป็นอันมากเลยนะครับใครเข้ามาก็ขวางหูขวางตารู้สึกแบบไม่ตรงสเปคไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะสมาธิของคุณเนี่ยน่าจะไปใส่กับเรื่องของการงานการเงินที่มันมีปัญหามากกว่านะครับทำให้ชาวราศีมังกรช่วงนี้มีภาวะของการที่ค่อนข้างจะอยากอยู่คนเดียวแล้วก็ค่อนข้างที่จะเก็บเนื้อเก็บตัวนะผมและภาวะของคุณก็น่าจะไปถึงช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะคุณจะมีภาวะของการที่อยากจะอยู่คนเดียวแต่ก็เริ่มที่จะเหงาขึ้นมาแล้วพอเข้าสู่เดือนพฤษภาคมถึงแม้ภาวะของการที่ปิดตัวเองอะไรต่างๆนานาแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเริ่มจะคลี่คลายในทิศทางที่ดีคุณก็เลยรู้สึกถึงความแบบว่าเอ้ยมีใครบ้างหรือว่าเปิดตัวเองบ้างก็ดีแล้วผมแล้วถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมก็จะมีซะด้วยแล้วผมจะมีคนที่ค่อนข้างจะดูดีมีฐานะพอสมควรนะอาจจะเป็นคนที่มีอายุมากพอสมควรนะครับผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะรูปร่างหน้าตาดีอาจจะมีอายุมากกว่าคุณนะครับผมหรืออาจจะเป็นคนที่ดูเป็นผู้ใหญ่สักนิดนึงนะผมแล้วก็เป็นคนที่มีวิสัยทัศน์ค่อนข้างจะดีแล้วผมพร้อมจะวางอนาคตร่วมกันไปกับคุณเป็นคนที่เหมือนกับว่าให้ความสำคัญกับเรื่องของการทำงานการหาเงินเช่นเดียวกับคุณนะครับผมจะเข้ามาในชีวิตนะแต่ถามว่าจะถึงขั้นแบบโรแมนติกกันเลยไหมคบกันเป็นแฟนเลยไหมในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะไม่ถึงขั้นนั้นนะผมอาจจะเป็นลักษณะที่เออเข้ามาแล้วก็ค่อยๆนะผมค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆสานความสัมพันธ์นะผมอาจจะมีคนที่คุณรู้สึกแบบโอเคอะคุยได้หรือว่าเปิดตัวเองขึ้นมาในเดือนพฤษภาคมนี้แต่ถ้าจะถึงขั้นที่บอกว่าไปคบกันเลยไหมไปอะไรกันเลยไหมอาจจะยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับผมอาจจะเป็นความสัมพันธ์แบบค่อยเป็นค่อยไปมากกว่านะครับในเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะครับ อ่ะแล้วสำหรับวันนี้นะผมก็จบคำทำนายของชาวราศีมังกรเพียงเท่านี้นะครับเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับสำหรับในคลิปนี้ชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับและสำหรับในคลิปนี้ถ้าใครชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับและสำหรับท่านใดที่กดติดตามช่อง Tarot with Tul ก็ขอให้เฮงๆรวยๆปังๆสมหวังในทุกๆเรื่องทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ